กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านอีกครั้งนะครับ กลับมาพบกับผมในรายการ Battle Realms Hero Spotlight กับผม BoonBoo Gaming Channel กันอีกแล้วนะครับ แล้ววันนี้ก็กลับมาบ่อยๆทุกเสาร์อาทิตย์ เมื่อวานวันเสาร์ผมอัปเดตของตัว อีเวียน ภรรยาของ s a m e s Leader of the Serpent Clan ไป ใครที่ยังไม่ชมก็กลับไปชมกันก่อนได้นะครับ และจะอัปเดตให้ทุกอาทิตย์จนกว่าจะครบทุกเผ่านะครับ และวันนี้เราจะมาทำคลิปแนะนำฮีโร่ และฮีโร่ที่จะมาแนะนำวันนี้ก็คือ Koril ที่ปรึกษาสภาสูงของเผ่าโลตัส หรือว่าไอเคียว teleport ที่เราเรียกกันนะครับ ใครเรียกชื่อไหนก็พิมพ์กันมาได้เลยนะครับ ก่อนที่เราจะมาเริ่มคลิป รบกวนคุณผู้ชม กด subscribe เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ ข้อมูลและ trick ดีๆ ที่เป็นประโยชน์นะครับ และที่สำคัญเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ คลิปนี้เกิดจากการที่มีคนโหวตเข้ามานะครับ เลยเป็นที่มาของ Hero Spotlight Koril ใครที่อยากได้ตัวไหนเป็นตัวต่อไป ก็โหวตกันได้ที่ช่องคอมเมนต์เลยนะครับ แล้วมาพบกันอีกทีก็อาทิตย์หน้า แต่ถ้าใครคิดถึงกันก่อนก็คอมเมนต์กันมาซุยได้เลยนะครับที่ช่องคอมเมนต์เลย ก่อนหน้านี้ได้ทำคลิป Hero Spotlight ไปหลายตัวมาก และก็ Unit Spotlight Tier 3ไปครบทั้ง 4 เผ่าเรียบร้อยแล้ว รวมถึงการอธิบายการแบ่งการโจมตีทั้ง 6 ประเภท ของเกมนี้ทั้ง 3 part อันนี้สำคัญนะครับ ไม่ชมอาจจะไม่รู้เรื่องได้ ใครที่ยังไม่ทราบผมรับรองว่าชมจบแล้วเก่งขึ้นแน่นอน 100%ย้อนกลับไปชมก่อนได้นะครับ มีลิงก์อยู่ที่ด้านล่างนี้เลย หรือคลิกตัว i มุมขวาบนก็ได้นะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวไม่รู้เรื่องนะครับ ถ้ารู้เรื่องแล้วก็มาลุยกันเลย Koril เป็นที่ปรึกษาหลักของไซเมตและเช่นเดียวกับไซเมตอายุของเขาเป็นปริศนาโดยสมบูรณ์ อิเซลก็เชื่อว่า Koril เป็นจอมเวทที่ทรงพลังที่สุดคนหนึ่งในเผ่าโลตัส ทั้งทางเวทมนต์และทางการเมือง Koril รอดชีวิตมานานในโลกแห่งมรณะของโลตัส วันเวลาที่ผ่านมาหล่อหลอมจิตใจให้เขาฉลาด ร้ายกาจและมีสัญชาตญาณทางการเมืองที่โหดเหี้ยม Koril เป็นทั้งจอมเวทหลัก และนักสู้ฝีมือดีในสนามรบ เขาใช้เคียวที่จะสามารถลดจำนวนศัตรูได้อย่างง่ายดาย เช่นเดียวกับเคียวที่เกี่ยวข้าวเท่าที่จะสามารถจะเก็บเกี่ยวข้าวได้ ตำนานกล่าวไว้ว่า ก่อนที่ Serpent และโลตัสจะมาเป็นพันธมิตรกัน ในระหว่างการต่อสู้ในอดีตกาล ที่มีนักธนูผู้ช่ำชองเฒ่าคนหนึ่งเล่าว่าเคยเห็น Koril คิงวะเนี่ย ในสนามรบ ในระหว่างที่นักแม่นธนูระดมยิง เขาก็เล่าว่า กายของ Koril ก็เกิดภาพลางๆคล้ายเวทมนต์ และไม่มีใครสามารถกำจัดเขาลงได้ หลายวันให้หลังผ่านไป แหล่งข่าวของเผ่า Serpent พบลูกธนูจำนวนมาก ปักลงในพื้นที่ที่ห่างจากการสู้รบมาหลายกิโลเมตร จนถึงวันนี้ก็ยังไม่มีใครให้สาเหตุที่เกิดขึ้นในวันนั้นได้ Koril ได้รับการขนานนามอย่างเป็นทางการว่า เจ้าแห่งวิทยาลัยอวกาศ และแสวงหาเวทมนต์สายพันธุ์ที่แตกต่างออกไป และเกี่ยวข้องกับเวทมนต์ต้องห้ามทั้งหมดเลย ตำแหน่งและระยะทางไม่ใช่ปัญหาใหญ่หลวงสำหรับเขา เขามักจะเห็นปลายอีกด้านของแผ่นดินในวันเดียวกัน พลังของเขานั้นดูเหมือนว่าเขาจะส่องแสงอยู่ตลอดเวลา ซึ่งเป็นลักษณะที่สร้างความไม่พอใจให้กับนักธนูของศัตรูเป็นอย่างมาก เมื่อ Koril อยู่ด้วยตัวของเขาเอง เขาจะแสวงหาเป้าหมายตัวเองในสนามรบ เขาเป็นนักฆ่าที่รวดเร็วกว่านักรบผู้เก่งกาจอีกหลายคน เขาเก่งกาจในการสร้างความสับสนให้นักธนูของศัตรูที่หอสังเกตการณ์ เนื่องจากการบิดปืนแรงโน้มถ่วงของเขา แทบจะไม่เคยโดนขีปนาวุธใดๆเลย สิ่งนี้อาจมีประโยชน์เมื่อโลตัสเป็นพันธมิตรกับชนเผ่าอื่นในสนามรบ เป้าหมายหลักของ Koril คือการทำให้ศัตรูสับสนและรบกวนความสามารถในการเคลื่อนย้ายทางไกลของเขาทำให้เขาสามารถบุกนาข้าว ฆ่าชาวนา และทำลายเศรษฐกิจของศัตรูได้อย่างง่ายดาย อวกาศและระยะทางเป็นข้อเท็จจริง แต่มันไม่ใช่เลยสำหรับฉัน นั่นคือสิ่งที่ Koril กล่าวไว้นะครับ คุณผู้ชมทุกท่านคงทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่า Koril อัญเชิญได้จากคีปของเผ่าโลตัส ผมจะพูดในสิ่งที่คุณผู้ชมบางท่านอาจจะยังไม่ทราบ นั่นก็คือส่วนที่ 1 Basic Status หรือค่าสถานะพื้นฐานนั่นเอง เราสามารถอัญเชิญ Koril ได้จากคีปของเผ่าโลตัส ซึ่งจะต้องใช้ข้าว 250 หน่วย และน้ำอีก 250 หน่วย และยิน 1 แต้มนะครับ Koril มี HP 675 หน่วย ซึ่งนับว่าเยอะมาก ส่วนการโจมตีอย่างที่คุณผู้ชมทราบกันดีนะครับ จัดอยู่ในประเภท Cutting มีพลังโจมตี 20 damage ถือว่าไม่เยอะมากนะครับ แต่ก็เลือดเยอะพอสมควรเลย เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ส่วนที่ 2 ดีกว่า นั่นก็คือ ค่าเกราะ ความทนทานและการแพ้ทางนั่นเอง Koril เท่าทุนการโจมตีประเภท Cutting Blunt Explosive Piercing Fire อยู่ที่ 100% ใช่แล้วครับ เกือบทุกประเภทที่ Koril เท่าทุนการโจมตี ยกเว้น Magical คิดว่าแพ้ทางใช่ไหมครับ เปล่าเลย Koril ทนทาน Magical ถึง 75% หรือก็คือไม่มีแพ้ทางการโจมตีประเภทไหนเลย เท่าทุนการโจมตีทั้ง 5 ประเภท และทนทานการโจมตีอีก 1 ประเภท ถือว่าโหดใช่ย่อยเลยครับ แต่ก็ไม่ซับซ้อนนะครับ ถ้ามี unit ประเภท Magical ลุมตีทั้งคืนนะบอกเลย ตี Koril ทั้งคืนก็ไม่ตายนะครับ สำหรับ Lotus Clan ไม่มี perk ไหนส่งผลมาถึงฮีโร่ เราเลยไม่มีส่วนนี้ให้พูดถึงนะครับ เรามาต่อกันที่ส่วนที่ 3 นั่นก็คือ Passive Skill สำหรับ Koril มี Passive Skill นั่นก็คือ Evasion หลายคนในวงการเกมคงคุ้นหูกันดีอยู่แล้ว นั่นก็คืออัตราการหลบหลีกนั่นเอง Passive นี้จะทำให้ Koril is less likely to be hit by projectile weapon ก็คือมีโอกาสน้อยที่จะถูกโจมตีด้วยกระสุนปืนหรือขีปนาวุธ ไม่น่าล่ะทำไมถึงไม่ค่อยตาย
15 minutes later.
And his name is John C.
เราไปต่อกันที่ส่วนที่ 4 ดีกว่า นั่นก็คือ Battle Gear หรือว่า Active Skill สกิลของเขาอย่างที่เกือบทุกคนทราบกันดีอยู่แล้วนั่นก็คือ Teleport หรือแปลไทยก็คือ Teleport นั่นแหละ แปลไทย Teleport Teleport แปลไทยก็น่าจะเป็นเคลื่อนย้ายข้ามมิติ เคลื่อนย้ายพริบตา ก้าวพริบตา เท้าเหิน พอเถอะครับ ไปกันใหญ่แล้ว ใครที่แปลไทยแบบไหนก็คอมเมนต์มาบอกด้วยครับ ผมแปลไม่ถูก ปกติก็จะใช้คำว่า warp หรือว่า teleport แทนนะ ตลอดเลย ผมก็แน่ใจว่ามันไม่ใช่ภาษาไทยแน่ๆนะ ใครที่มีแปลไทยคำนี้เฟียวๆก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับ สำหรับสกิลนี้ใช้ mana 60% หรือก็คือเมื่อ teleport ไปแล้ว ต้องรออีกแป๊บหนึ่งถึงจะ teleport ได้อีกครั้งนะครับ เราไม่สามารถ teleport ไปและปะทะได้เลย ไม่งั้นจะไม่มี mana หนีนะครับ เดี๋ยวจะง่วงและร่วงได้นะครับ ทางที่ดีก็ warp ไปขอบขอบหมู่บ้านดีกว่า พอ mana เด้งหน่อยก็ค่อยเดินไปตีชาวนาอะไรอย่างนี้ ยังปั่นนะครับบอกเลยตัวนี้แม่งปั่นมาก จากข้อมูลที่เราได้นำเสนอมา จะเห็นได้ว่า Koril มี skill ที่ปั่นและค่า stat ก็โหดใช่ย่อย อัญเชิญก็ไม่แพง ผมว่าไม่เหมาะกับเป็นตัวทัพนำทัพไปหวดชาวบ้านเหมือนอิซิลหรอกครับ น่าออกจะเป็นแนวป่วนๆปั่นๆ คล้ายๆอันติเมตหรือว่านาคอส มีใครรู้จักไหม <laughs> ใครที่อัญเชิญตัวนี้มาแล้วปั่นชาวบ้านยังไงก็พิมพ์บอกกันมาได้เลยนะครับ จะเอาไปใช้บ้าง เป็นยังไงกันบ้างครับกับคลิป Hero Spotlight Koril ถ้าชอบหรือเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยก็ ฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆแบบนี้นะครับ และเพื่อเป็นขวัญกำลังใจในการทำคลิปให้ผมด้วย ขาดตกบกพร่องตรงไหนอธิบายตรงไหนขาดไปก็เติมกันเข้ามาได้เลยนะครับ ดีใจที่คุณผู้ชมทุกท่านชมมาถึงตรงนี้นะครับ และผมก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยถ้าอะไรที่ขาดตกบกพร่องไป และถ้าอยากได้ฮีโร่ตัวไหนเป็นตัวต่อไป พิมพ์ได้ที่ช่องคอมเมนต์ได้เลย หรือไม่ก็คุยกันแบบเพื่อนๆได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอกราบลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ